สวัสดีค่ะมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่องออร่า พาแซ่บจ้า มื้อนี้เฮามากินข้าวเนาะค่ะข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงคือเก่าเฮาละค่ะสูตรเดิมกับข้าวเฮาก็มีนึ่งปลาทรงเครื่องด้วยจ้ากินกับแล้วก็มี อ่อมหอยจุ๊บ ให้ว่าส้อมบ่มีส้อมเฮาก็มีเด้อนี่เด้ส้อม
โอ้
ก่อนที่เฮาสิกินกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหนูหิ่น กินแซ่บด้วยนะคะโอ้บ่แม่นเพื่อเป็นกำลังใจช่องออร่า พาแซ่บด้วยนะคะลืมนะคะหลายช่องหลาย
เฮ้ย เอามึงบอกว่าหันเด้อ
คำเจ้าของเลยที่นี่ มาเด้อค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันจ้ะแซ่บแซ่บนำกันเลยค่ะ
มึงจะไปเล่นอยู่มึงจะไม่กินข้าว แต่งตัวว่าจะไปเล่นอยู่
สวยเพื่อยังก็ได้
สวยนั่นแหละกูดีว่าหวานขึ้นนอกงานมึงกันแต่งตัวแล้วถ่ายกินข้าว มึงรุ่นมึง
ไปเลย
นอนแต่งไว้แต่ตีห้าผมเมียขึ้นมามึงก็เฮ็ดให้กินไว้รวด
เอา มันก็เป็นของคู่กันเนาะสู ผู้หญิงกับความสวยมันก็เป็นของคู่กัน
เห็นแก่ตัว
มองอะไรวะ กูสิแต่งตัวโดนกูสินั่นกูก็ได้เวียกได้งานกูกูลังคน
น้ำเหรอ
คันกูเว้าแน่ส่งสมัครเขาสมัครน้ำ ซึ่งตาตื่นต่อมาแรงหนาไกลความหนาเจ้าของ นี่อันกูบ่เฮ็ดมันสิได้กินบ่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นภาระ มันบ่แม่นอึดเวียก
แม่นเขาเอิ้นภาระนั่นล่ะ
ยามคนโอนเงินเขามาให้ค่าไก่ตีไผเอาไป
ภาระกูนี่เป็นไง
ไผเอาตอบมันถือประเด็น
อืม
ยามคนโอนเงินเขามาให้ค่าไก่ตี เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินเขามาให้ค่าไก่ตีผู้ใดเอาเอาเข้าบัญชีไผ
ผู้ใดเมีย ผู้ใดเมียมึงกับผู้นั้นล่ะ
อย่าจมมัน ถ้าผัวกินแนวดีๆแหน่
บ่ดีมึงเลย
เขาจี้ยังสั่ง บังข้าวหลามมันครับ
นี่บ่แนวดี
อืม หากินยากนะมึง
จัดให้ค่ะ
อ่ะ กินข้าวพี่น้อง มื้อใดก็ข้าวง่ายใส่เที่ยง
ยากเวียก
อ่า น้ำมาล้างนะ
ปลานิล
อืม
อิหยัง
บอกเราไปซื้อน้ำบ้านนั่นนั่นเด้อ บอกไหม น้อยๆให้ อืม
มันก็ซ้ำนี่ละหน่วยหอยอ่ะมันก็สิใหญ่แน่แต่หอยกูนี่ล่ะ วัดตัว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่คือ
ครับ
เฮ้ย จานที่สอง
บอกกันไปซื้อซ่อมว่าซ่อมบ่มี เบิ่ง เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งซ่อนกับซ่อมอยู่ โอ้ยปัญญาอ่อนเอ้ย
มันค่อยน่ารักอ้วน
มีแนวสิเว้าดอก
มันค่อยน่ารัก เจ้าของบ่รู้เรื่องอีหยัง
มึงซุ่มปัญญาอ่อนน่ะซื้อซ่อมจังซี่
ของ มันเป็นยักษ์แกมันอย่าใส่กล่อมด้วยค่ะ
เอาไว้
มันยักษ์แกอย่าใส่กล่อม ไว้ตับปลานะคะท้องปลามัน
อืม
หนึ่งทรงเครื่อง บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะฟ้าวเวียกหลาย วิธีทำกะ ปลาให้ผู้ขายล่ะคั่วให้ เฮาก็มาบั้ง
อืม
พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกไทย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
ขิง
อืม
ตำใส่กัน ตำให้มันเข้ากัน ชูรสรสดีเกลือน้ำตาล ซอสหอย พริกอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสฝาเขียว ปรุงเลยจ้ะ แล้วก็ใส่หม้อเข้ากระทะก็ได้เทน้ำใส่ จักหน่อยแล้วก็อุ มันก็จะกลายเป็นหนึ่งปลา
เฮ้ย
แซ่บ สูตรนี้ยกนิ้วให้เลย อยากแซ่บก็เก่ากะใส่ชูรสสองเทีย <laughs> เนาะ
เบาเลยบ่กินดอก ขอฝากซ่องน้ำนะเด้อครับ สุ่มไก่งอนพัฒนาเด้อ มากินข้าวซ่องเพิ่นแต่ว่าฝากซ่องเจ้าของ
ไปไปให้กินน้ำบ่เหรอ อืมครับ
ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะหาผัวมึงเจ้ามักไก่พอได้เอาไก่น้ำข่อยไปเลี้ยงตีอยู่ดิ
อย่าว่า มีเนื้อหาของความรุนแรงกูก็ให้เขาเหรอ
อืม ตักตอนบ่าย
แต่เห็นหน้ามึงเขาก็สยดสยองเพราะยังวะเนี่ย
อืม ผิดกฎชุมชน มันดิเขาดิปิดซองมึงย้อนนั่นมึงแต่งตัวมีเนื้อหาความรุนแรงสยดสยอง
ข้างกับปลาเข้าคว้างไตมั้ง
อืม ฮะ อืม
ใส่ส่วนบ่คัก
อยากกินปลาแซ่บต้องกินปลาสด เมื่อหวานดี
บ่แม่น ปลาตาย
ปลากายติ
ปลาตาย
ตายติ
ปลาบ่หายใจปลาเซาดิน
ปลาแซ่บไหม
นั่นล่ะแซ่บบ่คันมันตาย
อืม
เนี่ยเป็นนมกู อือฮึ อือฮึ อืม นี่แหละมองมันแซ่บมองมันมันมองมันนัวแห้งอยู่ตรงขีบมันนี่แหละ
อื ม
อืม
ตักเข้าให้ดู
อืม อืมจังได๋ก็แซ่บ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งผู้เฮ็ดโลด
อืม <laughs> อืม
มันเนี้ย
กูคิดว่าไม่ใช่นั่นต้องให้น้ำรถจบ
ว่า
เขามาจกขว้างอีสานเฉียวอยู่บ้านเฮามา บัดนี้เพิ่นก็พาลูกไปเบิ่งเนาะ
อืม
<laughs> กูคิดว่ายามใดหัวยามนั้น เดี๋ยวกินข้าวกัน
ว่าไอ้กูหัวนำได้ไหมล่ะ
อืมเขาเนี่ย
หัวเจ้าของผู้เดียวเขาก็สิว่าผีบ้าเท่าแล้ว ผู้อื่นบ่รู้เรื่องนำอ่ะ
อันนั้น <coughs> เขามาจกของอีสานเจียว รถจกมาจกอ้อมเจ้าของเนาะ จกอ้อมไปอ้อมไปเดี๋ยวกลางมันก็ค่อยๆถอยลงมันก็จบมันเลย พอจะจกตาแล้วแล้วขึ้นขึ้นภาพแบบว่า มันจะเอาสาเลือกซีเมนต์เนาะมันสิอันเอามือมันตาอัน ปลายปลายปลายแล้วขึ้นสามาแม่นบ่ล่ะสุเทียมันก็ขึ้นได้ดินมันแก่นเนาะ ปลายไปทางใด กระดินพังลงกับขูลงบึ้มปลายไปทางใดกระดินล่างพังลงกับขูลงบึ้มบืนขึ้นเศร้าไว้ไว้ เนี่ยนี่อุ้มหลานโอ้ย ขึ้นเด้อล่ะขึ้นเด้อปู่ย่าตายายเอ้ย ให้ลูกให้หลานผู้ขาขึ้นเด้อขึ้นแม่ลาขึ้นแม่ลูกขึ้นแม่ลูกพะนาเว้าแล้วให้ความโอ้ยกูเหลือตัวรถโจกเด้พัน ไหนมันได้แล้วลูกละ ว่างหลานได้ก็ นั่งลงกันตัวมันเนี่ย กำดินใส่หัวเจ้าของแม่นางธรณีเอ้ยพะนะว่า ให้ลูกหลานขึ้นได้เด้ออย่าให้จมให้ลมเด้อพะนะกูเลยนั่งเบิ่งหูคือเรียกหัวอยู่ <laughs> กูเลยคิดว่าเออผู้เฒ่านี่บ้านนอกเดียว
อ้าวบอก
ไปปอดรถจก ถึงน้องบ่ได้ให้น้ำรถจกเนาะ อืม อืม เอา
ตับมั้ง
อืม
ย่อยถึงแล้วตับ
ใส่ตับอ่ะ
เอาละ
เอากูให้มึงเห็นว่าตับ
<laughs> บอก แอะ นี่มาหาว่างสวยคนอื่นน่าเกลียด
ตับ ว่าตับเนาะ มักตับบ่แม่นติ
บ่ได้มักตับ
เอาท้องปลามันไปใส่
น้ำกู ก็มันในท้องปาก
อันนี้มันพีบตรงนี้ ท้องหนาๆน่ะแหม ที่ใส่
จัก
มันคือไว้แท้ละ
ว่าอย่างที่อ่ะ
ว่าท้องปลามัก
อืม
ฮะ
อ่ะอืมคลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะคะพี่น้อง เอาล่ะอิ่มแล้วยังแต่ผู้นี้แหละคือสิใหญ่ต่อโดนอยู่แนวมักเพิ่นเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย